สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ วันนี้มาขอพรปี่เซียะนะคะ จุดธูปลาวพัฒนาวันที่ 19 เดือน 1 2565 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่แล้วก็ FC เก่านะคะ ขอบคุณทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ สำหรับแนวทางวันนี้ก็ขอให้มาตรงๆนะคะ เลขธูปเนาะ ขอให้มาในลาวพัฒนาวันนี้นะคะ สำหรับท้ายๆคลิปเดี๋ยวสาวออนจะสรุปให้นะคะว่าเป็นตัวไหนบ้างนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ FC นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามเนาะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ มารับชมไปพร้อมๆกันค่ะ
สายพิรุณโปยหลังฉโลมลา องค์นาคานำพาให้หยาดฝน สายพิรุณโปยหลังฉโลมลา องค์นาคานำพาให้หยาดฝน เพื่อนพิภพได้สุขทุกแดนดน ปื้มกมล สุดโทวง องค์ราชันสวมชีพลงบังคมบาทอา ภิวาทแต่องค์ไอสวรรค์ เฉลิมเกียรตินอบน้อมอาภิวัน ฉลองควันมิ่งมงคลองค์นาคา สาธุดีพี่กายถวายเกียรติสีสนโทเทเวศปกเกศา น้ำพาไทยไหลหลังดังทารา ทานาคาสำแดงฤทธิ์ช่วยบรรเทา ทรงเมตตาชาวประชาให้รำพ้นทั่วทุ่งคนพ้นภัยไรความเขา ทรงเมตตาชาวประชาให้รำพ้นทั่วทุ่งคนพ้นภัยไรความเขา ทางร่วมจิตศีลธรรมนำใจเฮา เพื่อขัดเกลาหลักธรรมน้อ นำใจ ทั้งรวมจิตศีลธรรมนำใจเฮา เพื่อขัดเกลาหลักธรรมน้อมนำใจ นาคราชราชาผู้เรืองเดช ปองประเทศเขตสยามได้อาศัย นาคราชราชาผู้เรืองเดช ปองประเทศเขตสยามได้อาศัย ขอแซ่ซองสรรเสริญกองแดนไกล ทั่วแดนไทยน้อมกายสดุดี ขอแซ่ซองสรรเสริญกองแดนไกล ทั่วแดนไทยน้อมกายสดุดี
บัดนี้ขอกล่าวเป็นเรื่องราวยิ่งใหญ่ ขอน้อมดวงใจ บูชาไทยนาคาพญานาคแสนดำสิริจันทลา นักขราชราชา ลูกบูชากล่อมใจ มีขันดอกไม้ยกขึ้นใส่เกศาอีกทั้งพุ่มมาลาระเบียบสีกุลีนอมพญาดำแสนให้มาเกลือมาก่อมาปกมาห่อให้ลูกน้อยังยืน ทั้งทั่วแผ่นพื้นก้าว พื้นกล่าวขานพญานาคแต่นานสถิตยังโลกา มาหักษาธรรมน้อมนำสัจจาตั้งในพระสัมมาสาลนังคัจฉา มิ โอ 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 โอวรกายสีนิน ดังพินทองพันเสียนสีทองลาวันอัศจรรย์ทองพาตั้งในตระกูลกันหาโคตมาสิริจันทลานักขราชบารมี ยังอยู่ในธรรมน้อมนำหันสดีจังได้ไขผ้าที เราเป็นสีมงคล ขอท่านดล มงคลชัยแสนพญานาคทั่วแดนปัดเป่าป้องภัย ลูกขอน้อมจิต และทั้งน้อมใจ อัญชุลีวอนไหว พญานาคดังแสน จันทลาราชา โอ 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 โอ